โรงแรมที่เรามานะคะทุกคน คิมตันหรือเปล่า คิมตันหรือเปล่าถ้าอ่านผิดนะ คิมตันโฮเทล เราก็ทำงานกันในรถนะคะ แล้วก็ทำเสร็จแล้วนี่ มืดหน่อยนะคะ ทุกคนที่วิถ่ายก่อนหน้านี้ใช่ไหมนี่งานของเราเสร็จแล้ว
これ食べてみ。
หลังจากทานข้าวเสร็จก็จะ เอ้ย <laughs> หลังจากทำงานเสร็จก็จะมากินข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับช่อง BeMariam Channel อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลาตี 5นะคะ ทุกคนคือบีกำลัง จะไปทำงานนอกนะคะ กับป๊าป๊าสองคนเนาะ แล้วก็ตรงนี้ คือทุกคนมีเพิ่งแบบสลึมสลือนะคะ ก็คือตื่นตอนกลางดึกด้วยเพราะว่าเอาลูกกินนมนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้จะพาไปทำงานนอกกันค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ ทุกคนคิมตันนะคะ อยู่ที่โตเกียวค่ะ
またです。
また。
ここはグッドホテルだよ。高い
ねえ。パーキンもすごい。
シャッターどこ？
โรงแรมตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นโรงแรมหรูเลยนะคะ ในโตเกียวเนาะแล้วก็ในช่วงที่บีมาทำงานนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ลูกค้ามาเยอะมากนะคะ แล้วก็งานตรงนี้นะคะมีไม่เยอะนะคะ มีแค่เก้าอี้อยู่ 5 ตัวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าเราจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนในการทำเนาะแล้วทีเนี้ยมันไม่มีพื้นที่นะคะบีก็เลยได้ไปเย็บบนรถค่ะ รถของเรานะคะ ทุกคนก็จะเป็นรถตู้นะคะ ส่วนป๊าป๊านะคะ ทุกคนสามีของบีนะคะ ก็จะทำหน้าที่อื่นนะคะ แล้วก็เช็คไม้นะคะ แล้วก็ถอนน็อตนะคะ เช็คไม้ว่ามีอะไรมีขูดขีดตรงไหนไหมนะคะ ทุกคนที่เราต้องแก้ไขนะคะ ความโยกเยกของเก้าอี้อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะว่าวันนี้นะคะบีจะทำงานตรงไหนบ้างค่ะ งานเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ทุกคนลูกค้าก็จะเลือกเป็นแบบหนังนะคะ ทุกคนผ้าหนังเนาะแล้วเวลาไปเย็บมุมนะคะ เย็บมุมเก้าอี้นะคะ มันก็จะแข็งมากๆเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเวลามันเป็นหนังแล้วก็มันจะมีความหนานะคะของผ้านะคะ แล้วก็จะทำให้มันมีลายเส้น แล้วก็ทำให้ผ้าไม่เรียบนะคะ ทุกคนแล้วก็วิธีแก้ไขนะคะ ทุกคนเราก็จะใช้ไดร์ร้อนนะคะ ทุกคนไดร์ของมุมของมันนะคะ เพื่อให้ผ้านะคะนุ่มแล้วก็อ่อนเนาะมันก็เลยจะได้ดึงง่ายนะคะ ทุกคนก็จะทำให้ผ้าเรียบแล้วก็สวยงามนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นหน้าที่ของสามีบีนะคะ ตรงมือจับนะคะ ทุกคนก็เราก็จะทำเป็นแบบเป็นม้วนๆนะคะ ทุกคนมีเก้าอี้ทั้งหมด 6 ตัวนะคะ แต่ว่ามีทั้งหมด 2 สีนะคะ ก็จะเป็นออกสีน้ำเงิน แล้วก็ออกสีเทาๆนะคะ ส่วนตัวอย่างตัวนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นตัวอย่างของสีน้ำเงินนะคะ ที่ทำเสร็จแล้ว แล้วก็หน้าตาเขาก็จะคล้ายๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนที่เรามาทำงานนอกนะคะ ทุกคนก็เหลืออีก 5 ตัวเท่านั้น มาทำใช้เวลาประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงนะคะ บีบอกว่าบีทำงานอยู่บนรถตู้นะคะ ทุกคนแต่บางคนก็อาจจะไม่รู้นะ นี่บรรยากาศบนรถตู้ของเรานะจ๊ะทุกคน โอ้โห คือร้อนมากแล้วก็โชคดีมากนะคะ ที่เราเอาไฟมาด้วยนะคะ มันก็เลยแบบทำได้รถได้ง่ายดายนะคะ ถ้าสมมติว่าลืมเอาไฟมานี่คือแบบมืดตื้อๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ทำงานยากมากเลยนะคะ บีอยากจะเล่าอะไรอย่างหนึ่งให้ฟังนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าบางคนนะคะอาจจะคิดว่าการที่เรามีสามีเมืองนอกนะคะทุกคนย้ายชีวิตนะคะมีมาสร้างครอบครัวอยู่เมืองนอกเราก็จะต้องรวยต้องมีเงินทำไมจะต้องทำงานนะคะทุกคนหลายคนอาจจะแบบโชคดีนะคะโดยที่แบบสามีให้อยู่บ้านให้อยู่เฉยๆนะคะเลี้ยงลูกอยู่บ้านเนาะแต่ว่าสำหรับบีนะคะบีคิดว่าตราบใดนะคะทุกคนที่เรายังซื้อข้าวกินเนาะที่บ้านเมืองไทยก็รอเราอยู่นะคะไม่ใช่ว่าคืออยากจะแบบบีอยากจะทำงานนะคะทุกคนอยากจะมีเงินเก็บเองเวลาซื้ออะไรคือแบบรู้สึกภูมิใจมากเวลาที่แบบเราเอาตังค์ตัวเองมาซื้อนะคะทุกคนบีก็คิดว่าถ้าสมมุติว่าอะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยนะคะถ้าสมมุติว่าให้สามีทำอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยสามีก็คงเหนื่อยนะคะถ้าสมมุติว่าเราไปช่วยหยิบจับอะไรได้บ้างสักนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบ่งเบาภาระสามีมาได้บ้างหน่อยนึงก็ยังดีนะคะทุกคนบีคิดอย่างนี้นะแต่ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าทำไมไม่หยุดงานทำไมไม่ขอแต่สามีอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วบีคิดว่าบีชอบอย่างนี้มากกว่านะคะแต่ที่บีพูดอย่างนี้นะคะทุกคนไม่ใช่ว่าบีไม่อยากได้อะไรของสามีเลยนะบีก็อยากมีนะคะทุกคนอยากได้ของขวัญวันเกิดอยากได้ของขวัญวาเลนไทน์อยากได้ทุกๆเทศกาลนะคะแต่ว่าเราก็มีภาระเยอะนะคะทุกคนต่างคนก็มีภาระนะคะเราคิดว่าถ้าเราคิดอะไรแล้วเรา happy เราคิดอะไรเราทำอะไรแล้วไม่เดือดร้อนใครอะไรอย่างเงี้ยทำไปเถอะเนาะทุกคนใช่ไหมเราก็ทำงานกันในรถนะคะแล้วก็ทำเสร็จแล้วนี่มืดหน่อยนะคะทุกคนที่วิถ่ายก่อนหน้านี้ใช่ไหมนี่งานของเราเสร็จแล้วจะมีทั้งหมด6ตัวนะคะนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินสวยมากเปลี่ยนทั้งเบาะแล้วก็ผนังพิงนะคะทุกคน โรงแรมที่เรามานะคะทุกคน คิมตันหรือเปล่า คิมตันหรือเปล่าถ้าอ่านผิดนะ คิมตันโฮเทล เรสรอง ตอนนี้ก็กำลังกลับบ้านนะคะอ๋อกำลังไปกินข้าว ไปจ้ะ ไปกินข้าวกัน
これ食べてみ。
หลังจากทานข้าวเสร็จก็จะ เอ้ย <laughs> หลังจากทำงานเสร็จก็จะมากินข้าวนะ
ほら、待ってる。
โอ้ ป๊าป๊า どう
No win。
いやไม่ชนะนะคะ ดูอาหารเรา
みーちゃん5皿だ。5皿入れればいい。
อืม ไข่ตุ๋นของโปรด เราชนะได้หนึ่งอันเด้อ อ่ะ
何当たる？
何これちょっと
これも入れられんの？
เสร็จแล้วนะคะ
あ、これもいいんだって。いいじゃん。
อ่า
これ。
พอเรากินเสร็จแล้วเขาก็จะให้เรา เอาจานใส่ในนี้ทั้งหมด これどうするあれこれもある
入れて、これ。うん、あるね。
え、そうなの？
じゃあ食べなくてよかったじゃん。
あね、多分。ああ、どうどうどう。
これも入んの？
あー、ダメだ。
これダメでしょ。
ダメ、これ大きいから。ไม่ได้แพ้ชนะครั้งเดียวเท่านั้นแหละ สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนบีก็ถ่ายบรรยากาศคร่าวๆนะคะ การทำงานนอกของบีกับสามี ให้มาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนก็คือเหนื่อยมาก แล้วก็รู้สึกว่าโอเคมากเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนบ๊ายบายมาตาเน